คนจริง
เมื่อกี้นี้
ต้องโอวัลติน
เอวาเห็น
กาแฟไม่ได้เหรอ
กระสุนอ่า sniper เต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้มันมันมันหายไปหมดแล้ว อ่า
คุณเอวาอยากได้เหรอคะ
กระสุนมันเดินอยากได้ค่ะ ได้ไหมคะ พี่ถา
ไม่มีเหมือนกันค่ะ
พี่ถา อยากได้กระสุน sniper จังเลยค่ะ ไม่มีแล้วพูดทำไม
ก็ <laughs> แล้ว อ่ะ
อืม
ให้ก็ได้แต่
อุ้ยขอบคุณค่ะ พี่ถาพี่ถาเห่งอ่ะ
อะไรแต่
<laughs> ธรรมดา
ถามี
เฮ้ยจ๋า จ๋า
มี scope snipe ไหม
อ่า
มีค่ะ
ขอได้ไหม ถึงเราจะยิงไม่โดนแต่ให้ได้ไหม ขอบคุณค่ะ
ไอนี่มันแพ้ผู้หญิงขอนี่หว่า
ลองว่างปะล่ะ คุณ Azuru ลองว่างไหมอะ
คุณ Azuru ค่ะ คุณ Azuru มี sniper stock ไหม
อืม เนี่ยสำหรับน้องนะพี่ให้นี่เลยอ่ะ อ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ คุณ Azuru ใจดีจังเลยอ่ะ